ใจ และโยมขอให้มาที่วัดโชนี้เป็นประจำ นะ นิดเดียวลืมไปก็คือเมื่อเป็นตำแหน่งมีตำแหน่งแล้วก็ต้องมีเลขานุการ ท่านก็เลือกพระในวัดของท่านเนี่ยเป็นปริญญาโท เป็นเลขานุการแต่งตั้งเลขานุการ เลขานุการไม่ใช่พระสังฆาธิการแต่ว่าเป็นผู้สนองงาน ผู้บังคับบัญชาก็คือเจ้าคณะอำเภอ ก็ขออนุโมทนาแสดงความยินดีแก่ท่านเจ้าคณะอำเภอแสดงความยินดีแก่ท่านเลขานุการ ที่ได้รับแต่งตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน ด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยอานุภาพของหลวงพ่อพระประธานในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ จงมารวมเป็นตบะเดชะดลบันดาลให้ ทั้งพระคุณเจ้าและญาติโยมในสมาคมนี้ ถึงความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งในทางโลกและในทางธรรมคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ
ครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็ กราบรัตนาท่านพระอาจารย์มหาประกอบนะครับได้ทำการถวายเครื่องสักการะ พร้อมทั้ง จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติเวทีเจ้าคณะภาค15นะครับผม5หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพิสิทธิ์พัฒนพิธานเจ้าคณะอำเภอเมืองราชบุรีวัดหนองหอยพระอารามหลวงนะครับทั้ง5รูปนะครับ
ขอเรียนเชิญผู้มีรายนามดังต่อไปนี้ ได้ขึ้นถวายดอกไม้ธูปเทียน จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าบนอาสนะสงฆ์ทั้ง16รูป ขอกราบเรียนเชิญ นายชนานวัฒน์จิตพิรมศรีในอำเภอดำเนินสะดวก คุณนายพรจิตจิตพิรมศรีนายกกิ่งกาชาดอำเภอดำเนินสะดวกปลัดประสูติหอมบันเทิง คุณประยูรชัยภูมิสกุล คุณอัชราจิระวิวัฒน์เสรี คุณจิตละวีอภิสินรุ่งโรจน์ พันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอดำเนินสะดวก นางฝันชนกศรีประภา นายกเทศบาลตำบลดำเนินสะดวก คุณอาภรณ์จันทสุวรรณโน นายเอี้ยว นายสมเอี้ยวสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คุณสุรศักดิ์กิติโก พันเอกพิเศษโกวิทจิตจำนงอาจารย์ประภาอินทวงศ์
โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา โย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุ
มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิคายุโกภวัสสะ
ติ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุ
มา
เตภวัตวันตรายโย สุขีทิ ยุโกภวัต พิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมัง อันตรายโย สุขีทิคายุโกภวะอภิวัน เลสเนจังวุธาปจายโน จัต โร ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง อัตลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร สุขิตาโหทสหัสสะเพหิยาทิปิเต อัลลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน สุขิตาโหทสหัสสะเพหิยาติปิเต อัตลา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร สุขิตาโหทสหัสสะเพหิยาติเพ
รัตนา
ตยานุภาเวนรัตนาชยเตชัสสะทุกขโรขพยาเว โสกาสตุจุปัตถวาอเนกังอันตราย ปิวินาสันตุอเสสโตชยเสถิทัน ลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะพวงขังวุฒิจยสวัสตวัต จะอายุจะเทวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพ
มังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง อันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
กราบเรียนเชิญ
ให้โยมเตรียมตัวตั้งหลักไว้ให้ดีนะว่าโยมมีอะไรจะมาร่วมในการแสดงมุทิตาจิตแสดงความยินดีกับท่านพระอาจารย์มหาประกอบโชติปุญโญในวันนี้นะครับและก็สำหรับญาติโยมทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ที่มาแล้วก็อย่าเพิ่งกลับนะฮะมีของทานอยู่มากทีเดียวนะครับเห็นด้านรอบๆอุโบสถนั้นมีมากและก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญขอบคุณนะขอบคุณขอบใจท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ ทั่งโต หัวหน้าภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งท่านได้มาร่วมในการนี้โดยเป็นผู้อ่านใบตาตั้งนะครับเจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวกในครั้งนี้ ครับในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อประชุมพระนวกะ
อย่างเช่นงาน
อีกไม่นานที่จะถึงนี้ การสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีก็จะต้องมีการสอบที่วัดเจ้าคณะอำเภอการประชุมพระนวกะหรือพระบวชใหม่ก็มีที่วัดเจ้าคณะอำเภอเพราะฉะนั้นโยมมากันบ่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็วัดนั้นอยู่ในตลาดโยมต้องบอกว่าตลาดเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงรถติดนะจะเข้ามาวัดโชต้องเข้ามาไวๆมาวันๆนะ นี่ใส่ชุดอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะเนี่ยชุดอะไรเนี่ย ชุดกาชาดโอ้ยสาธุแล้วชุดสีบานเย็นนี่ชุดของอะไรเนี่ย ฮะบานเย็นเนี่ย เทศบาลหรืออะไร โรงเรียนอ๋อของวัดโชติทายการามนี่แล้วกันนะสาธุแหมโยม เอากระเช้ามาแล้วเป็นลังนกนะบางทีจำชื่อไม่ได้นะท่านพันตำรวจโทนะหรือว่าขึ้นเลื่อนยศเป็นเอกแล้วก็ไม่ทราบนะท่านพันตำรวจโทณรงค์ศักดิ์นะครับก็คงจะเป็นผู้กำกับการนะครับที่เขตอำเภอดำเนินสะดวกท่านเคยอยู่ตำบลกับใหญ่นะครับหรือว่าเขตห้วยกระบอกโยมค่อยๆเข้ามาทีละท่านใจเย็นโยมแหมคุณครูแต่งชุดใส่เสื้อสีชมพูสีบานเย็นนี่จำแม่นเลยนะจำถนัดเลยอ่ะ นี่ประกาศแบบงานปิดทองวันลูกนิมิต แบบพิเศษเนี่ยเอาโยมค่อยๆทีละท่านโอ้โหโยม เข้าไปทิ้งหลายท่านไม่รู้ว่าลมระวังหลวงพ่อท่านเป็นลมนะยังไงอย่าให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นอะไรตอนนี้นะโยมนะท่านเพิ่งได้รับวันนี้โยมค่อยๆเข้าทีละท่านนะโอ้โยมอย่าไปลุม นะอากาศก็ร้อนด้วยนะ ค่อยๆเข้าใจเย็นๆได้ทุกท่านนะของมีเยอะท่านเลขาอำเภอบอกมาแล้วกระซิบบอกมีเยอะโยมของเตรียมไว้เยอะทีเดียวนะแต่เป็นอะไรไม่บอก โยมเดินเฉยๆอย่าเตะไม้ดิโยม <laughs> โยมก็มาสะกิดที่ไม้ด้วย ดีนะครับไม้ไม่โดนปากพระอะไรครับ <laughs> ค่อยๆเข้าโยมแม่ใหญ่แม่ย่าได้เรียบร้อยนะ เอาแหละแม่ใหญ่แม่ย่าเอาตัวเองให้รอดก่อนค่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องเผื่อคนอื่นโยมนะแล้วเก็บไว้นะครับหลวงพ่อท่านพระอาจารย์มหาประกอบครับหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอครับเก็บไว้ให้บรรดา ผู้ที่นำร้าน มาทำการให้ญาติโยมได้รับประทานด้วยนะครับ หลวงพี่ท่านเลขาช่วยเก็บไว้ด้วยนะครับ ไว้ให้ญาติโยมจัดสาธุโยมไว้ให้กับญาติโยมที่นำอาหารมาให้บริการเอามาอีกแล้วกระเช้า โอ้ยสาธุเมื่อไหร่จะได้ฉันสกอตสักขวดเนาะแหมโยม เชิญเจ้าค่ะสาธุไล่เรียบร้อยโยมออกเลยนะจ้ะอุโบสถมันแคบโยมนะอุโบสถแคบพอเวลามีงานนี่จะแคบแต่เวลาไม่มีงานนี่กว้างกว้างนี่มาแล้ว คุณแม่นะอาซิมาซออายาอากูนะ สาธุอนุโมทนาบุญนะขอให้สิ่งที่เคียงคังมีสุขภาพแข็งแรงโอ้ยแถวนี้ดำเนินสะดวกคนจีนเยอะนะขอให้สิ่งที่เคียงคังมีสุขภาพแข็งแรงสิ่งลี่ห่อห่อค้าขายดีตัวทางตัวทางมีกำไรมากมากหวกใช้หวกใช้ร่ำรวยร่ำรวยโจยโจยมากมากพระก็มั่วไปอย่างนั้นละโยมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะอาจจะมีถูกบ้างละโยมนะขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ แล้วก็รายการต่างๆนะโยมนะก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีผู้ที่อ่านนะให้กับญาติโยมได้ฟังได้ทราบไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็คงจะให้อ่านอีกสักเที่ยวไหมหรือไม่โอ้โหเยอะเกินนะฮะ มันเยอะฮะสำหรับโยมที่เป็นเจ้าภาพนะโยมที่เป็นเจ้าภาพนะเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทนะให้โยมมารับของที่ระลึกจากหลวงพ่อกับมือหลวงพ่อเลยนะเอางั้นนะโยมที่เป็นเจ้าภาพนะคงไม่ต้องอ่านหรอกเพราะว่าโยมจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าโยมที่เป็นเจ้าภาพอยู่เอาว่ากันอย่างนั้นละกันนะเจริญพรเชิญนะโยมนะสาธุสาธุ อ่ะโยมมา ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวผัด แกงส้มต้มจืดมีอะไรยังทานอยู่ได้โยมทานไปนะของทุกอย่างอร่อยอร่อย มีอย.กำกับเท่านั้นแหละอย.ก็แปลว่าอร่อยนะอร่อยทุกอย่างนะโยม เรียบร้อยแล้วถอยเลยโยมโยมค่อยๆอย่าเข้าไปยื้อแย่งนะโยมไม่ต้องกลัวได้ทุกท่านโยมค่อยๆทีละท่านไม่ต้องแย่งบางทีโยมโอ้โหรีบกลัวจะไม่ได้รีบแย่งในมือหลวงพ่อเลยไม่ต้องแย่งโยมใจเย็นๆค่อยๆออกค่อยๆขยับ ค่อยๆถอยใจเย็นๆครับนะครับครับสาธุสาธุ ค่อยๆใจเย็นๆโยมเข้าเสร็จแล้วโยมทยอยเดินออกเข้าทางขวาออกทางซ้ายเข้าขวาออกซ้ายโยมขยับเลยโยม ขยับขยับถอยได้เลย เอาสาธุสาธุเอาโยมเชิญอยู่ด้านนอกฮะเร็วไวตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วของใกล้จะหมดแล้ว ไวฮะ ถ้าช้าหมดอด นะช้าหมดอดนะ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ สิ่งละอันพละน้อยบางสิ่งบางอย่างบางประการนะครับที่มีญาติโยมรับเป็นเจ้าภาพแล้วก็เจ้าคณะพระสังฆาธิการด้วยอ๋อโยมเข้าไปรับเลยฮะนะโยมไปรับเลยเป็นเจ้าภาพ 1,500 บาทรับของกับหลวงพ่อเดี๋ยวโยมต้องบอกเขานะ บอกเขาด้วยครับขอขอบพระคุณนะครับท่านพระครูนิวิทธรรมาภรณ์เจ้าวาดวัดท่าเรือนะครับบริการพัดลมไอน้ำและช่างบันทึกภาพนิ่งพร้อมด้วยวิดีโอ2หลวงพ่อท่านพระครูประภัสสรวรคุณเจ้าวาดวัดประสาทสิทธิ์บริการเครื่องขยายเสียงและช่างบันทึกภาพนิ่งท่านพระครูสมุรวีโรจน์นะครับวรมังคโลวัดปราสาทสิทธิ์ท่านพระครูประหลัดพีระละตินทโรวัดปราสาทสิทธิ์ท่านพระประหลัดประดุงศักดิ์ธรรมทีโปวัดอุบลวรรณารามท่านพระประหลัดมนดกสุวัจโจวัดหลักหกรัตนารามท่านพระประหลัดเลวัตเลวัตโตวัดหลักหกรัตนารามท่านพระมหานพพรนววโรวัดบัวงามพระอารามหลวงเป็นเจ้าภาพร่มทั้งหมด300คันนะครับขอขอบพระคุณมาณที่นี้และขอบคุณขอบใจน้ำดื่มจึงอู่หวดบริการน้ำดื่มตลอดงานพร้อมกันนั้นสมุดฉีกนะครับสมุดฉีกที่ญาติโยมได้รับไปจำนวน 1,000 เล่ม นะครับ